สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาก็ขึ้นแต่ดำนาเนาะ แล้วก็เข้ามาบ้านพี่น้อง เพราะว่าก้าที่เฮาหลกหาเบิดแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังสิหลกต่ออีกมื้ออื่นเนาะพี่น้อง สาวบิวก็เลยดำนาเบิดก้าแล้วก็เข้ามาบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวสิมาแกะกล่องของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นก็ได้ส่งกล่องของขวัญมาเนาะพี่น้อง เป็นจำนวนก็สองกล่องพี่น้อง เพิ่นก็ส่งมาให้สาวบิวเนาะ ก็สาวบิวก็ไปเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปแกะกล่องของขวัญอยู่เทิงเฮือนใหญ่พู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอยู่ลุ่มมันแดดเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปแกะกล่องของขวัญอยู่เทิงพู้นแหละเนาะ สาวบิวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่ส่ง เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นก็เคยส่งมาให้สาวบิวหั้นแหละพี่น้อง แล้ววันที่นี้เพิ่นก็ส่งมาอีกเป็นรอบที่สองเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ วันนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องพา FC ขึ้นไปแกะกล่องของฝากจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อยู่เทิงเฮือนพู้นแหละพี่น้อง ปะไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สาวบิวก็ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่กล่องของขวัญเฮาก็มีสองกล่องเนาะพี่น้อง นี่ สาวบิวก็สิแกะกล่องน้อยก่อนเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าในกล่องนี้มีหยังเนาะ ฮ้อน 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 แทมแทมแทม มีหยังอันนี้ อ๋อ หมอนพี่น้อง เป็นตาแพงอีหลีเนาะ สีบัว สีชมพูพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอะไรเด้ อยู่ชีบอ่ะ <laughs> ผู้นี้โหด ก็ขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้อง ขนมพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขนมเนาะ นี่ ขนม แล้วก็มีแมสนำพี่น้อง ผ้าปิดปากแหละเนาะเว้าง่ายๆก็ได้ สองกล่อง แล้วก็ขนม อันนี้ก็ขนมพี่น้อง แทมแทมกับโอวัลติน ขนม ตอนนี้สบิวก็แกะแล้วแล้วกล่องหนึ่งพี่น้อง <laughs> ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮง แกะแล้ว เนาะพี่น้องเพิ่นก็ฝากขนมมาให้สบิวเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นส่ง ของกินมาให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้สบิวกาหลังจากที่แกะกล่องตัวนี้แล้วเนาะพี่น้องก็มีขนมแล้วก็มีมอนอันนึงเนาะแล้วก็มีโอวัลตินนำวันนี้สบิวก็สิมาแกะกล่องที่สองเนาะพี่น้องว่ามีหยังมาลุ้นนำกันพี่น้อง แต่กล่องนี้หนักหนักพี่น้องผู้ หนักแฮงอะไรเนาะแต่ตัวนี้มันสิเบาพี่น้องเพราะว่ามีแต่ขนมเนาะ มาลุ้นกล่องที่สองนำกันพี่น้อง สิเป็นหยังเนาะ เจ้าหมักทุเรียนนะพี่น้อง <laughs> เจ้าว่าสิเป็นหมักทุเรียน แกะจังไดเนาะ เพิ่นก็ติดแน่นค่ะอีแล้วพี่น้อง ยัง กล่องนี้คือสิเป็นแบบพิเศษพิเศษเลยนะพี่น้องแกะยากเนาะแต่กล่องน้อยนี่สิแกะง่าย โอ้ กล่องขนมคือกันพี่น้อง เป็นขนมคือกันแต่หนักเนาะ นี่พี่น้อง แทรมแทรมแทรม โอ้โต บัดนี้แหละสบิวสิอ้วนเนาะพี่น้องผู้ หนักแห้งอะไรพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย มันกระโพกมาจากไง ขนม <laughs> สบิวคิดว่าบังกระโพกเดี๋ยวไปจุดอยู่ทงนา นี่ขนม ของหมักเลยพี่น้องนี่ กะขอบบุญขอบคุณอายเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ นี่ ก็ขนมแบบเดียวกันพี่น้อง นี่ อันนี้คือสิเผ็ดนี่ เป็นขนม โอ้ ตัวนี้ถุงใหญ่พี่น้อง นี่ขนมอม นี่คือขนมอมพี่น้อง นี่แหละ อมโลกาดำนาจักหน่อยนี่ <laughs> ดำโลกาอีกมื้ออื่นพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นโอวัลตินอีกแล้วเนาะ โอวัลตินสองศพพี่น้อง โอ้ บัดนี้สาวบิวกะทีแรกก็ลดความอ้วนเลยเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็สิตุ้ยคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ของกินมีเพียบพี่น้อง นี่ ขนมของหมักเนาะ กินกับโอวัลตินนั่นแหละ อีไผอีพ่อเนาะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นก็เคยส่งมาให้สาวบิวพี่น้อง แต่เพิ่นก็ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้อีกเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ เป็นหยัง โอ้ กาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพให้อีพ่อ ให้อีพ่อ อันนี้พี่น้องเลย นี่ ของหมัก มาม่าพี่น้อง ลวกกินกับข้าว มันเป็นมาม่า มีหยังอัน มีหยังพี่น้องอัน กระตุกหยังอัน ระเบิดปะจ๊ะ กระตุกระเบิดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อ๋อ เจลล้างมือ เจลล้างมือพี่น้อง โอ้ เปียก น่าจะออกได้ เจลล้างมือสองขวด น่าสิออกได้แล้วพี่น้อง สิเปียกๆ โอ้ โอ้ อยู่ในกระเป๋าพี่น้อง พายในใดอันนี้ เออ พายแบบสิ พายไปเมือนา จักว่ามีเงินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิแกะเอา โกโปร แนวใดเด้ แกะเพิ่นเลยพี่น้อง อ๋อ เสื้อโกโปรพี่น้อง อันนี้น่าสิเป็นแนวอัด โอ้ มีสาย เอ้ย สาวบิวเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเสื้อโกโปรเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง สาวบิวได้กระแตบหรือว่ากระเป๋าพายไปเมือนาเนาะ นี่ผู้ที่อยากได้พอดีเลย นี่พี่น้อง มาม่าเฮา เตาเนาะ ขนมขี้เกียมพี่น้อง สาวบิวเคยกินอันแต่ยังน้อยพี่น้อง ถุงละ 1,000 เนาะ หรือถุง 500 นี่แหละ ขนมขี้เกียมสาวบิวว่า ขนม มีหยังอันนี้ ได้ถุงอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าถุงหยังเนาะ เสื้อโทรศัพท์หรือว่าเคสโทรศัพท์พี่น้อง สีแดงของมักเลย สีแดงนี่พี่น้อง นี่เป็นฟิล์มกันแตก อันนี้ก็เคสโทรศัพท์พี่น้อง อันนี้ก็โกโปรพี่น้อง อีหยังพี่น้อง โกโปร นี่พี่น้อง จักเป็นหยัง โอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าว อันนี้ก็คนละอันพี่น้อง เสื้อโกโปรคือกันนี่ อิหยังอันนี้ อ๋อ อันนั้นเลยพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ไมค์โกโปรหั้นนะพี่น้อง เวลาใส่ยุ่นนี่ เวลาเฮาเว้าแล้วสຽงมันจั่งสินุ่มหั้นนะพี่น้อง นี่มีไมค์พร้อมเนาะ สาวบิวก็บ่เป็นเฮ็ดดอกพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พี่น้อง ก็ดีใจเนาะ ได้ อันนี้สิเป็นอันพวกโกโปร พวกใส่โกโปรหั้นแหละเนาะพี่น้อง ไมค์มันอีหยังหั้นแหละเนาะ สาวบิวก็เว้าบ่เป็นเนาะ สาวบิวเห็นแต่ในยูทูบเพิ่นพี่น้อง ไอ้เสื้อมัน กล่องมันงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ก็สิว่ามีตัด <laughs> ได้มีตัดซะดอก มีตัดตัวเอง โอ้ มีอีกกระแตบหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้สีหนักๆ อ๋อ ไมค์พี่น้อง ไมค์เหน็บเสื้ออันนี้เนาะ ไมค์ไร้สายที่สาวบิวอยากได้หั้นแหละพี่น้อง ที่ว่าเวลาเฮาย่างไปหั้นนะพี่น้อง เวลาเฮาเว้าอะไร มันจะสิได้ยินเสียงเฮาเนาะ ที่แบบบ่มีสายเนาะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นไมค์ไร้สายบ่ อีหยังนี่แหละ ประมาณนี้แหละ สิใส่เป็นอยู่บ่พี่น้อง แกะบ่ได้ซ้ำ เฟือง อ๋อ ยู่อยู่แบบซี้อยู่ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย วันนี้ค่ะ อากาศอบอ้าวคือฝนสิตกเนาะ มีหยังเด้อันนี้ เอ้า อ๋อ <laughs> สาวบิวคิดว่ากล่องไวไฟพี่น้อง ใช่ว่าเห็นทางข้างมันมีอันไมค์เหน็บเสื้อนะพี่น้อง เปิดออกมาบัดเห็นแต่สายสากแบตแล้วกะกับกล่องอย่างนี้เนาะ เอ้า อยู่ในไสวะ กดเบิ่งบัดเห็นมันเงยขึ้นไปสิ อันนี้สิเป็น อ๋อ ไมค์เหน็บเสื้อพี่น้อง อันนี้เหน็บใส่เสื้อ เวลาเฮาเว้าแล้วมันสิดัง สิทุ้มคักเลยพี่น้อง คือสิแพงเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นกะได้ส่งเครื่องจำพวกนี้แหละพี่น้อง มีหมี่ มีมาม่า อีหยังนี่แหละ มาม่ากับหมี่ก็อันเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีขนม แล้วก็มีเจลล้างมือเนาะ มีเมาส์ มีอีสัง มีทุกอย่างเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เด้อ สาวบิวอยากได้แต่ดนๆ เลยพี่น้องตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันสะดวกเวลาเฮาเว้าอะไรเนาะ แบบว่าหลายคนเพิ่นก็ว่าสาวบิวเว้าดังๆ แน่บ่ได้ยินแบบนี้หั้นนะ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ซื้อไมค์เด้อมาติดเนาะพี่น้อง นี่สาวบิวก็ได้แล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เด้อที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ อันนี้สาวบิวก็บ่เป็นดอกพี่น้อง สาวบิวก็ใช้บ่าวจำพรเพิ่นเบิ่งในยูทูบให้พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จมันเนาะพี่น้อง สายชาร์จแบตหั้นแหละเนาะ โอ้ ยังอ่ะ โอ้ มีสายยู้มันพี่น้อง ขนไก่ อันเนี้ย อันนี้ก็สิเป็นสายไม้คือกันพี่น้อง บ่เป็นเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไว้คือเก่าพี่น้อง กะ อันนี้ก็สิเป็นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไม้เหน็บใส่เสื้อหั้นแหละเนาะ กะขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เนาะ นี่ ถุงละลาก็มี ป๊อ ปืนแก๊ป <laughs> ไม้ปืนแก๊ป <laughs> หนักแฮงอีหลี <laughs> หนัก ตัวนี้แหละหนักที่สุด โป สาวบิวว่าหนักยัง หนักยัง หนัก อันนี้พี่น้อง โป ผู้ <laughs> แบบคุ้มค่าเลยพี่น้อง เออ นี่ เพราะว่าโทรศัพท์สาวบิวนะพี่น้อง มันอัน ขาตั้งกล้องสาวบิวมันมักพังหั้นแหละพี่น้อง สาวบิวมีแต่เที่ยวแต่ไปซื้ออยู่เซโนเนาะ ได้สมใจเลยพี่น้อง บักใหญ่เลยผู้ โป หนักแฮงอีหลี มีกระแจพร้อม โอ้ หนักแฮงเลยพี่น้อง ลอยเนาะ ผู้ นี่พี่น้อง อันนี้นะสิเป็นอัน ศพใส่อันนี้เนาะพี่น้อง ใส่ซับ กระเป๋ายังไง หาสิเป็น นี่ หาสิเป็นขากล้องคือกันพี่น้อง โก้ยโก้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อากาศก็อบอ้าวพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกอีกบ่จักหั้น หั้น เสียงบัดคุออกกับโค อ๋อ เอา เบิดเท่านี้วะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นขากล้องคือกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นขากล้องน้อยพี่น้อง เบิ่งเลยสิเอากล่อง นี่ เจลเหีย นี่ โอ้ย หลายผักหลายมุมเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นขากล้องคือกันเนาะ อันนี้ก็ได้ มีหลายแบบพี่น้อง อันนี้หนักสุดเลยพี่น้อง <laughs> ส่ำหางบั้งไฟเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนาะ อ๋อ เอ้า อันนี้ก็สิเป็นขาตั้งกล้องคือกันพี่น้อง หั่น มันพังแล้วบ้างนี่ อ๋อ มาหลุดออก หั่น อ๋อ นี่ สี่อันเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่สอง แล้วก็อันนี้สิเป็นขาจับ อันนี้แบบสิกะสองอันเนาะ รวมทั้งหมดก็เป็นสี่อันเนาะพี่น้อง ก็สาวบิวก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นส่งของขวัญมาให้สาวบิวเนาะพี่น้อง สิเป็นขากล้อง แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นขนมบ่ แล้วก็ไมค์ไร้สายเนาะพี่น้อง แล้วก็เสื้อใส่โกโปร แล้วก็เคสโทรศัพท์เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ สาวบิวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็พาพี่พาน้องมาแกะกล่องของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ขอให้เพิ่นร่ำรวย ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความผู้ใหญ่เพิ่นปรารถนาให้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวบิวแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปก็ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเด้อ